ก็ตอนนี้ผมกำลังปรับเปลี่ยนก็คือ mindset คนนะครับ เพราะว่าก็คือสำหรับคนที่ออกกำลังกายมานานนะครับ ก็คือรูปร่าง ก็คือไม่เปลี่ยนนะครับ ผมบอกแล้วว่า คือหลายคนเข้าใจอะไรผิดนะครับ ก็คืออยากหุ่นดีครับ ก็คือฝึกในยิมแล้วทำไมคุณฝึกในยิมรูปร่างถึงไม่เปลี่ยนนะครับ ผมจะอธิบายแบบให้คุณดูนะครับว่าผมว่าคลิปนี้นะ อาจจะเปลี่ยนความคิดคนนะครับ ที่ออกกำลังกายเข้ายิมมานานรูปร่างไม่เปลี่ยนนะครับ ผมบอกเลยว่า ก็คือคุณจะไม่เข้าใจก็คือรายละเอียดก็คือเชิงลึกๆนะครับ ผมบอกว่าก็คือผมยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเราเปลี่ยนสถานที่ทำงานนะครับ ไปทำงานอีกออฟออฟออฟฟิศหนึ่งเอาย้ายสถานที่นะครับ ก็เราก็คือเราเข้ายิมปกตินี่แหละครับ แต่รูปร่างเราไม่เปลี่ยนนะ รูปร่างยังไม่ถึงเป้าหมายเข้ายิมมาสี่ปีห้าปีนะครับ แล้วทีนี้ก็ เราไป เราไปเจอเพื่อนใหม่ที่ทำงานนะครับ แล้วทีนี้เพื่อนใหม่ที่ทำงานเขาก็เป็นคนสายออกกำลังกายเหมือนกันนะครับ แล้วก็คืออาจคุณอาจจะแบบ ก็คือคุยสนิทนะครับ คุยสนิทกันรู้สึก แล้วก็มีวันหนึ่งก็คือนัดกันไปออกกำลังกายที่ยิมนะครับ ก็คือคุยคุยกับคุณอะคุยกับเพื่อนว่าออกกำลังกายมานานหรือยังอ๋อออกมาห้าปีแล้วอ้าวคุยกันนะครับ แล้วทีนี้มีวันหนึ่งครับ สมมติวันหยุดเสาร์อาทิตย์นัดไปออกกำลังกายที่ยิมนะครับ ปรากฏว่านะครับ ก็คือ ก็คือคุณดึงข้อไม่ขึ้น เอาง่ายๆนะผมอธิบาย คุณ dip ไม่ได้แบบนี้ครับ ก็คือ คุณ squat ไม่เป็นแบบเนี้ย แล้วก็ เพื่อนเขาก็ต้องถ้าเขารักษาน้ำใจนะครับ ก็คือ ถ้าเขาไม่รักถ้าเขาพูดตรงๆนะเขาก็จะบอกว่า เอ๊ะ ฝึกมาห้าปี ดึงข้อไม่ขึ้น dip ไม่ได้ squat ไม่เป็นนี่มันคือพื้นฐานออกกำลังกายครับ เนี่ยครับผมต้องการเปลี่ยนความคิดคุณว่า นี่คือสาเหตุทำไมรูปร่างคุณไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าคุณยังไม่ผ่านเกณฑ์พื้นฐานเลย คุณเคยได้ยินไหมครับว่า training adaptation ครับ รูปร่างมันจะปรับในสิ่งที่เรากระทำในเมื่อก็คือพื้นฐานนะคุณยังไม่ผ่านเลย แล้วคุณจะหวังให้ตัวเองมีรูปร่างที่ดีนะครับ มันเป็นไปไม่ได้ครับ นี่คือคลายข้อสงสัยแล้วครับ ว่าทำไมรูปร่างคุณถึงไม่เปลี่ยน ก็มีหลายคนครับที่เข้ายิมไม่น้อยครับ มา train กับผม ผมเช็คสมรรถภาพทางกายไม่ผ่านสักคนเลยก็มันไม่แปลกใจไงทำไมก็คือรูปร่างเขาไม่เปลี่ยนในเมื่อพื้นฐานเขาไม่เปลี่ยน เมื่อคุณรู้แล้วครับว่าคุณจะต้องปลดล็อกท่าพื้นฐานให้ได้นะครับ ก็คือลุยครับตอนนี้ครับ ผมบอกเลยว่าถ้าคุณก็คือถ้าคุณถ้าคุณยอมรับความจริงได้คุณจะชอบผมมากนะเพราะผมเอาความจริงมาพูดนะครับ แต่ถ้าคุณก็มีอคติกับผม คุณก็หุ่นคุณก็อยู่แบบนั้นแหละครับ ผมบอกเลยรูปร่างคุณไม่เปลี่ยนหรอก ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา ไม่เห็นปลาร้าไม่สั่งข้าวเหนียวครับ